สวัสดีค่ะ พบกับครูแอนอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะนักเรียนสามารถนะคะติดต่อครูแอนได้ที่นะคะ 0843687321 นะคะ หรือนักเรียนนะคะจะแอดไลน์นะคะตาม QR code ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องวันสำคัญที่ปรากฏในปฏิทินนะคะ ที่แสดงเหตุการณ์สำคัญในอดีตและปัจจุบันนะคะนักเรียนไปดูความหมายของปฏิทินนะคะ ปฏิทินก็คือเครื่องมือสำหรับดูวัน ดูเดือน ดูปีนะคะ โดยปฏิทินนะคะ จะแสดงวันสำคัญต่างๆ ว่าตรงกับวันใดนะคะ นักเรียนพอจะรู้จักวันสำคัญ ในวันปฏิทินไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างปฏิทินนะคะ ในหนังสือของนักเรียนก็มีนะคะ คือตัวอย่างปฏิทินในพ.ศ. 2554 นะคะ นักเรียนไปดูเดือนแรกนะคะ เดือนมกราคมนะคะ เดือนมกราคมมีวันสำคัญอะไรบ้างนะคะ นักเรียนพอจะนึกออกไหมคะ คุณครูมีตัวอย่างให้ดูคือวันขึ้นปีใหม่นะคะ วันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันที่1ของเดือนมกราคมนะคะ เป็นวันขึ้นศักราชใหม่นะคะ ทุกครอบครัวนะคะ จะไปทำบุญตักบาตรเฉลิมฉลองกันในวันขึ้นปีใหม่นั่นเองนะคะ นักเรียนคงชอบใช่ไหมคะ วันขึ้นปีใหม่ เพราะนักเรียนได้จับของขวัญกับเพื่อน ใช่ไม่ใช่คะ ทีนี้เราไปดูของเดือนถัดไปเลยค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ถ้านักเรียนมีปฏิทินนักเรียนเปิดดูตามเลยนะคะ หรือนักเรียนไม่มีนักเรียนเปิดหนังสือดูได้นะคะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ มีวันสำคัญอะไรนะคะ นักเรียนรู้ไหมคะ นั่นก็คือเดือน วันมาฆบูชานั่นเองนะคะ วันมาฆบูชาจะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน3นะคะ เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ซึ่งพระพุทธเจ้านะคะจะแสดงโอวาทปาติโมกข์นะคะแด่พระอรหันต์จำนวน 1,250 องค์นะคะ ชาวพุทธอย่างเรานะคะ ก็ต้องทำบุญนะคะทำบุญตักบาตรนะคะ แล้วก็ทำความดีละเว้นความชั่วนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูเดือนเมษายน เดือนเมษายนมีวันสำคัญอะไรคะนักเรียน พอนึกออกไหมคะ เดือนเมษายนนะคะ มีวันสำคัญก็คือวันจักรีนั่นเองนะคะ ตรงกับวันที่ 6 เมษายนนะคะ เป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ หรือรัชกาลที่ 1 นั่นเองนะคะ แสดงขึ้นครองราชย์นะคะ เป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีนะคะ เมื่อพ.ศ.
2325 นะคะในวันนี้นะคะจะมีการจัดงานเพื่อรำลึกการสถาปนานะคะกรุงรัตนโกสินทร์หรือกรุงเทพมหานครนะคะเป็นราชธานีของไทยนั่นเองค่ะนอกจากวันจักรีแล้วนะคะนักเรียนมีวันอะไรอีกคะในเดือนเมษายน นักเรียนพอจะทราบไหมคะ นั่นก็คือวันสงกรานต์นั่นเองนะคะที่นักเรียนชอบมากใช่ไหมคะ นอกจากวันจักรีแล้วนะคะในเดือนเมษายนนะคะยังมีวันสงกรานต์นะคะนักเรียนรู้ไหมคะว่าวันสงกรานต์ของเราตรงกับวันที่เท่าไหร่นักเรียนตอบได้ไหมคะ นั่นก็คือตรงกับวันที่ 13 14 15 ของเดือนเมษายนนั่นเองนะคะเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะคะจะมีการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่นะคะ ส่งน้ำพระและเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานนั่นเองนะคะนักเรียนขอพรผู้ใหญ่คือขอพรพ่อแม่ขอพรปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะคะการเล่นน้ำเราต้องเล่นแบบให้มีสติ เล่นกันไม่เกิดอันตรายนะคะเล่นพอสมควรนะคะเราไปดูเดือนต่อไปเลยค่ะ ไปดูเดือนพฤษภาคม พฤษภาคมมีวันสำคัญอะไรบ้างนะคะ พอรู้ไหมคะในเดือนพฤษภาคมก็มีวันสำคัญคือวันฉัตรมงคลนะคะวันฉัตรมงคลก็ตรงกับวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะรัชกาลที่ 9 นั่นเองนะคะคือพ่อหลวงของเรานะคะทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกนะคะเป็นพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ในเดือนพฤษภาคมมีวันสำคัญอะไรอีกนะคะนั่นก็คือวันพืชมงคลนะคะนักเรียนรู้จักวันพืชมงคลไหมคะถ้าไม่รู้นักเรียนตั้งใจฟังนะคะวันพืชมงคลนะคะตรงกับเดือนพฤษภาคมนะคะเป็นวันที่จัดขึ้นเพื่อทำพิธีเกี่ยวกับการทำนานะคะ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ชาวนานะคะเพราะอาชีพหลักของประเทศไทยก็คือการทำนานั่นเองนะคะก็จะมีพระโคนะคะ มีการเสี่ยงทายของพระโคนะคะว่าพระโคกินอะไรยกตัวอย่างการกินของพระโคอาจจะมีหญ้ามีเหล้าหรือมีถั่วนะคะในปีนั้นๆว่าพระโคจะกินอะไรก็มีการเสี่ยง ทำนายออกไปนะคะอันนี้คือ คร่าวๆของวันพืชมงคลนะคะเราไปดูอีกว่าพฤษภาคมนะคะมีวันสำคัญอะไรอีกไหม ในพฤษภาคมก็ยังมีวันสำคัญอีกก็คือวันวิสาขบูชานั่นเองนะคะนักเรียนอ่านออกเสียงตามสิคะวันวิสาขบูชานะคะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน6นะคะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นวันคล้ายประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งเกิดในเดือนเดียวกันแต่ต่างปีกันนั่นเองนะคะในวันนี้นะคะ พุทธศาสนิกชนนะคะไปทำบุญที่วัดฟังเทศและเวียนเทียนนะคะเราเป็นชาวพุทธนะคะเราต้องหมั่นทำบุญนะคะฟังธรรมทำจิตใจให้เบิกบานทำความดีละเว้นความชั่วนะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้เดือนอะไรคะเดือนกรกฎาคมนะคะคือวันอาสาฬหบูชานะคะ ตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน8นะคะเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเหมือนเดิมนะคะเพราะมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น3ประการนะคะประการแรกคือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรกอันนี้คือเหตุการณ์แรกนะคะนักเรียนเหตุการณ์ที่2นะคะเป็นวันที่พระสงฆ์องค์แรกเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนานะคะ ต่อไป ประการที่3นะคะเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยพระรัตนตรัยคืออะไรคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะเกิดขึ้นครบ3ประการนั่นเองนะคะนักเรียนสามารถเปิดหนังสือศึกษาตามคุณครูได้เลยนะคะถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ ต่อไปนะคะยังมีวันเข้าพรรษาอีกนะคะในเดือนกรกฎาคมนะคะวันสำคัญอีกวันหนึ่งคือวันเข้าพรรษานะคะตรงกับแรม1ค่ำเดือน8ซึ่งในพ.ศ. 2563 คือปีนี้นะคะตรงกับวันจันทร์ที่6กรกฎาคมนะคะเป็นวันที่พระสงฆ์จำพรรษาอยู่ในวัดเป็นเวลา3เดือนนะคะคือในช่วงฤดูฝนนะคะในช่วงนี้คือพระสงฆ์จะออกไปไหนไม่ได้นะคะคือจะจำวัดอยู่ที่วัด3เดือนนะคะ ต่อไปเดือนนี้นะคะ เดือนสิงหาคมเดือนสิงหาคมนะคะมีวันสำคัญอะไรนะคะก็คือวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะในรัชกาลที่9หรือเราเรียกว่าวันแม่แห่งชาตินั่นเองนะคะ วันนี้ก็คือตรงกับวันที่12สิงหาคมนะคะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพนะคะคือเราควรระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะที่ได้ทำประโยชน์แก่ปวงชนชาวไทยของเรานะคะในวันนี้นะคะนักเรียนอาจจะนึกถึงคือเอาดอกมะลินะคะในวันแม่นะคะเอาดอกมะลิไปไหว้แม่นะคะเพราะเพื่อ แสดงความกตัญญูต่อ ในวันแม่นะคะหรือเราสามารถบอกรักแม่ในทุกวันก็ได้นะคะไม่จำเป็นเฉพาะวันที่12สิงหาคมนะคะ ต่อไปนะคะคือวันปิยมหาราชนะคะวันปิยมหาราชจะตรงกับเดือนตุลาคมนะคะ คือตรงกับวันที่23ตุลาคมนะคะเป็นวันคล้ายวันสวรรคตสวรรคตคืออะไรนะคะถ้าแปลสั้นๆก็คือตายนั่นเองนะคะของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่5นะคะวันนี้จะมีการนำพวงมาลาหรือพวงดอกไม้นะคะไปสักการะที่พระบรมรูปทรงม้านะคะหรือ ขอโทษค่ะเพื่อระลึกถึงพระองค์ท่านนะคะคือเขาเรียกว่าวันปิยมหาราชนะคะคือเป็นวันที่ วันคล้ายสวรรคตก็คือ สวรรคตก็คือวันตายนะคะจะทรงระลึกถึงของรัชกาลที่5นะคะ นักเรียนศึกษาตามได้นะคะ ต่อไปเดือนธันวาคมนะคะเดือนธันวาคมมีวันสำคัญอะไรคะนักเรียนนะคะก็คือวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะหรือที่นักเรียนเรียกติดปากว่าวันพ่อแห่งชาตินะคะในวันนี้นะคะจะตรงกับวันที่อะไรคะของนักเรียนวันอะไรคะ ตรงกับวันที่5ธันวาคมถูกไหมคะ ในวันนี้นะคะเราควรระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะคะที่มีต่อชาวไทยนะคะนานับประการเลยนะคือคุณพ่อหลวงของเราจะทำทุกอย่างเพื่อชาวไทยของเราเพื่อให้ ชาวไทยของเราเนี่ยค่ะ ไม่ประสบปัญหาต่างๆทำทุกอย่างเพื่อให้คนไทยอยู่รอดกินดีนะคะพระองค์ท่านจะนึกถึงแต่ชาวไทยนะคะ พระองค์จะเป็นที่รักของคนไทย อย่าง ขอโทษค่ะพระองค์ท่านนะคะก็จะรักพระองค์เราเป็นคนไทยเราควร นึกถึงพระองค์ท่านนะคะต้องทำความดีต่อ ประเทศชาติของเรานะคะต้องสร้างความดีไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่สังคมไทยด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ไปดูอีก วันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะในเดือนธันวาคมนะคะคือวันราชทานนะคะ รัฐธรรมนูญนะคะจะตรงกับวันที่10ธันวาคมนะคะเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระ ปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ของรัชกาลที่7นะคะที่ได้ พระราชทานรัฐธรรมนูญนะคะเพื่อใช้เป็นหลักฐานนะคะในการปกครองของประเทศนะคะเมื่อปีพ.ศ.นะคะจำไว้นะคะเมื่อปีพ.ศ.
2475 นะคะในวันนี้นะคะเราควรระลึกถึงการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะที่ทุกคนนะคะมีสิทธิเสรีและหน้าที่นะคะตามบทบาทของพลเมืองดีนั่นเองนะคะนักเรียนจำไว้ว่า ในนี้คือเป็นวันที่มีประชาธิปไตยนะคะวันราชธรรมนูญนะคะมีประชาธิปไตยคือทุกคนมีสิทธิมีเสรีและมี หน้าที่ตามบทบาทของพลเมืองดีนั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูอีกวันค่ะ เดือนธันวาคมนะคะยังมีอีกวันคือวันสิ้นปีวันสิ้นปีคืออะไรจะตรงกับวันที่31ธันวาคมนะคะเป็นวันสุดท้ายของปีนะคะก่อนขึ้นศักราชใหม่ในวันนี้นะคะ ก็มีการเฉลิมฉลองนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะคะปีนี้นักเรียนก็เหมือนเดิมอาจจะมีกิจกรรมการจับของขวัญนะคะ ฉลองมีการฉลองกับเพื่อนๆหรือครอบครัวของนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูมีเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะเดี๋ยว EP ต่อไปคุณครูจะมาสรุปวันสำคัญต่างๆให้นักเรียนดูอีกครั้งนะคะสวัสดีค่ะ